สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ด่วนเตือน3วันก่อนปีใหม่ จะมีเหตุที่ต้องระวังให้ดีปีหน้าเรื่องใหญ่ หมอปลายพรายกระซิบออกมาเตือน3วันก่อนปีใหม่จะเป็นอย่างไรมารับชมเลยครับ Facebook ของตี10 at 10 Day เผยคลิปวิดีโอสัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบซึ่งมีการเปิดคำทำนายในรายการตี10 Day เมื่อถามถึงคืนปีใหม่จะมีอะไรไหมหลังปีใหม่ปีหน้าจะมีอะไรบ้าง หมอปลายระบุว่าให้ระวังดีกว่าอย่างแรกช่วงก่อนวันที่1วันเลขคู่ประมาณ28 29 30ทั้ง3วันนี้จะมีเหตุในเรื่องของเกี่ยวกับเวทีหรือเครื่องเสียงที่มีปัญหาและมีคนเจ็บ เน้นในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรสำหรับในประเทศจะมีเรื่องของเปลวไฟไฟไหม้แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่า ไม่ใช่ในกรุงเทพเป็นเรื่องของโรงงานหรือสถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ จะมีเรื่องของไฟเป็นหลักก่อนที่จะเข้าปีหน้า ถามถึงแล้วปีหน้าปี 2567 ทั้งปีหมอปลายตอบว่า ปีหน้าเรื่องใหญ่ หลังมกราคมจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆอะไรที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของที่มาจากของมีปีกของบินได้อะไรที่มีปีกเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายเกือบทั้งหมดระวังเรื่องของเชื้อโรคถ้าหลังจากนี้มีวัคซีนใหม่ก็ต้องฉีดปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกันผ่าเรื่องร้ายใหญ่ๆโดยโหรโสรจะนวลอยู่หรือนอสตราดามุสเมืองไทย ได้ทำนายไว้ว่า การเมืองปี 2567 เมษาสยอง ในปี 2566 นั้นมีดาวย้ายใหญ่มาก โดยเฉพาะวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ราหูย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีนตอนนั้นคือช่วงจัดตั้งรัฐบาลแล้วปี 2567 จะมีดาวที่คล้ายเป็นราหูคือดาวพฤหัสซึ่งจะย้ายประมาณ 30 เมษายน 2567 หลังจากนั้นจะมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ขึ้นมาและวกไปในเรื่องของสงครามโลกด้วย วงเล็บรัฐบาลคุณเศรษฐาจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ทำนายตามดวงดาวอันนี้ต้องพูดดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านด้วยปี 2567 เป็นปีที่สำคัญกับประเทศของเรา อาจจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาและอีกหลายเรื่อง แต่หากตามดวงดาวแล้วก็คงไม่ครบวาระ อันนี้พูดตามดวงดาวที่เห็นก็คือดาวพฤหัสบดี เพราะดาวนี้ คือดวงในประเทศจะเกิดการเคลื่อนไหวเรื่องของการเมือง อาจจะเป็นพรรคเดิมก็ได้ แต่ว่าเป็นคนใหม่ขึ้นมาแทนก็ได้ มีดวงเหมือนกัน อาจจะเป็นเหตุการณ์ยุบสภาหรือไม่อย่างไร แต่ที่เห็นคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบในปี 2567 จะเกิดอะไรขึ้นมาฟังกันครับ หนักที่สุดที่พูดคำอื่นไม่ได้ คือคำว่าขายชาติ ไม่ได้ขายชาติแบบเอาเงินไปให้คนอื่น แต่หมายถึงว่าการทำให้ประชากรของเราลดลง แล้วเอาประชากรของต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทย การที่รณรงค์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้ประเทศไทยได้เงินจากการท่องเที่ยว ก็เห็นด้วย อยากให้กลับมามีรายได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่กลัวมากๆก็คือ ต่างชาติเข้ามาจนเราไม่มีที่ยืน ถ้าสมมติมีกฎหมายชัดเจนอย่างเช่น เอาต่างชาติเข้ามา แต่ห้ามมาเป็นแรงงาน ต้องใช้แรงงานไทยเท่านั้น ถือครองกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เห็นด้วย แต่ถ้าปล่อยให้เขาเข้ามา 100% อยู่ยาวเช่น จีนเข้ามาเปิดร้านอาหารจีน พนักงานในร้านคือคนจีน ทัวร์ก็คือจีน แล้วเงินไปไหนล่ะ เงินก็วนอยู่กับกลุ่มค้าเท่านั้น ประเทศอื่นก็ทำเหมือนกัน แล้วหลังจากนี้คนไทยจะทำงานอะไร เพราะ ของทุกอย่างแพงหมด แล้วดีไม่ดีน่ะ เราต้องไปซื้อของจากห้างญี่ปุ่น ของจากห้างเกาหลี ต่อไปน่ะ อาจจะต้องไปซื้อของจากห้างจีน แอปจีน ปีมะโรงปีหน้ากับประเทศไทยหนี้สินมาเรื่องของที่เสียบปลั๊กของที่มีหม้อ แบตเตอรี่พวกนี้น่ะ จะเข้ามาตีในประเทศไทย แต่ไม่ใช่ของไทย 6 กับ 7 รวมกันคือจีนเป็นหลัก โดยรวมของพื้นดวง ปีหน้าพระสยามเทวาธิราชจะไม่ค่อยทำงาน คือหลายๆศาสนากับหลายๆความเชื่อเข้ามาทำให้รู้สึกว่าศาสนาพุทธไม่เป็นศาสนาหลัก การบูชาการไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นช่วงที่ผีนำ คำว่าผีนำตีได้หลายประเด็น คนเล่นของ คนเล่นผี คนเล่นไสยศาสตร์คนเล่นสายดำ อีกอย่างน่ะก็คือคนทำธุรกิจสีเทาไปถึงดำพวกนี้เรียกว่าผี อีกกลุ่มหนึ่งคือผีที่เป็นคนและอพยพเข้ามา โดยที่ไม่มีหลักฐานที่แน่นอนไม่มีเอกสารปีหน้าจะเป็นปีของพวกนี้ทั้งหมด ทะลักงานใหญ่เพราะฉะนั้นน่ะคนไทยต้องเตรียมตัว ย้อนคำทำนายอาจารย์ชัญญาเคยเปิดไพ่ทำนายดวงลุงพลไว้ชัดเจน จากกรณีที่ศาลพิพากษาให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่1มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 และ 317 วรรคแรกฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก10 ปีฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรจำคุก10 ปีข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่1ให้ยกและยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่2กับให้จำเลยที่1ชำระค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสองโดยนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตนจำเลยที่2ถูกยกฟ้อง ทั้งนี้ทางโลกออนไลน์มีการแชร์คำทำนายของอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสอาจารย์สอนไพ่และโงเห้งที่เคยทำนายดวงอนาคตของลุงพลเมื่อปี 2564 ในตอนนั้นว่าลุงพลจับได้ไพ่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแบบทันทีวงเล็บไพ่ฟ้าผ่ามีเจ้ากรรมนายเวรตามวงเล็บไพ่กุญแจมือมีวิญญาณตามและมีเด็กรวมทั้งมีความเชื่อด้านของของขลังมีไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองของคน3คนมีอะไรบางอย่างข้างหลังที่ข้างหน้ามองไม่เห็นมีการแบ่งสรรปันส่วนมีเรื่องโกรธงอนมีเรื่องรีบๆร้อนๆหรืออาจจะมีเรื่องร้อนใจมีคนคอยแอบมองถูกจับตาช่วงนั้นมีอาการเครียดนอนไม่หลับบางครั้งนิสัยเหมือนผู้หญิงเป็นคนที่นึกจะเงียบก็เงียบนึกจะพูดก็พูด นอกจากนี้ยังพบว่าได้ไพ่อิสรภาพผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือมีไพ่ง้องอนกันมีไพ่ที่บอกว่าอยู่ในกรง อาจจะฝังใจขังอะไรบางอย่าง มีไพ่วิญญาณอยู่มีไพ่ที่แสดงถึงการนั่ง ที่เหมือนไม่มีอะไรแต่นั่งทับตะปูแสดงถึงความเจ็บป่วยมีการแอบช่วยเหลือกันอยู่เซตที่2มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีการประสานหัวใจ กันหลังจากหัวใจแตกไปแล้ว หมายถึงเลิกคบไปแล้ว แล้วกลับมาดีกันมีการขุดหลุมฝังตัวเอง อาจจะหมายถึงทำอะไรที่ทำร้ายตัวเองมีคนให้ร้ายแต่เจ้าตัวไม่สนใจ อีกทั้งยังมีการพิจารณาคำที่พูดมากขึ้น เซตที่ 3 มีไพ่ความเงียบ มีมากขึ้นที่ระแวงระวัง มีความไม่ไว้วางใจกัน มีภาพเด็กเกิดขึ้น เซตที่ 4 มีไพ่การนั่งสมาธิ การบวช มีภาพโปรเจกต์เกิดขึ้นมากมาย มีภาพวิญญาณเกิดขึ้น ดวงโลกดวงเมืองปี 2567 มังกรพ่นไฟ สงครามทำเศรษฐกิจระส่ำถึงไทย ดวงเมืองดวงโลกปี 2567 ตามโหราศาสตร์จีน เป็นปีมังกรพ่นไฟ สงครามจะทวีความรุนแรง ส่งผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ยิ่งในไทยดวงผู้นำเกิดปัญหา การปะทะรุนแรง ทำให้พรรคร่วมเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หากประคับประคองผ่านไปไม่ได้ จะต้องเปลี่ยนผู้นำกลางคัน นายชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง เปิดคำทำนายตามโหราศาสตร์จีนว่า ดวงโลกดวงเมืองไทยปี 2567 เป็นปีมังกรพ่นไฟ อาละวาดก่อให้เกิดการปะทะ เกิดความวุ่นวาย ประกอบกับดวงเมืองของไทยไปชนกับปี 2567 ที่ต่างฝ่ายต่างมีกำลัง ส่งผลมาถึงดวงเมืองของไทย เกิดผลกระทบด้านของเศรษฐกิจ ภัยพิบัติการเมืองและสงครามที่ปะทุทำให้เกิดความแตกแยก ปี 2567 ถ้าผู้นำประเทศไม่ประคองสถานการณ์โลกที่มากระทบต่อภายในประเทศไทยให้ดี จะมีผลกระทบรุนแรงต่อดวงเมืองของไทย ส่วนดวงของโลกมีความรุนแรงหนักกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากปีที่กำลังจะผ่านไปนั้น มีช่วงจังหวะที่เกิดการปะทะของสงคราม แต่ปี 2567 มีโอกาสเกิดความรุนแรงจากสงครามหนักมากขึ้น โดยเกิดปัญหาการสู้รบภายในโลกตลอดทั้งปี แม้มีโอกาสที่สงครามจะจบลง แต่ก่อให้เกิดความเสียหายหนัก และแผ่ผลกระทบไปทั่วโลก